เพิ่นเห็นยายมองมาแบบเซอร์ไพรส์เพิ่นหัวเราะดีใจใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยกางเกงที่ FC ส่งมาให้เพิ่นว่าอู้ยใส่ม่วนคัก มันบ่ฮ้อน พอดีเลย มื้อนี้เพิ่นสอนตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย2โมงเพิ่นก็ถามยายมองว่าเพิ่นสิไป ยิม เพราะว่ามื้อก่อนนี่ยายมองพาเพิ่น มาหม้องยิมหม้องนี้ล่ะ บอกว่ามียิมหม้องนี้เด้อถ้าเจ้าอยากเข้ายิม ปกติยายมองว่าเรื่องการออกกำลังกายของคนสูงวัยนี่ ยายมองว่าต้องย่างกับว่ายน้ำ เพราะว่า อยู่ใกล้ๆบ้านยายมองพงศิลป์รีสอร์ทเนาะเขาก็มีสระว่ายน้ำ บัดนี้มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกบ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้ว เพิ่นอยากมาออกกำลังกายเอาเหงื่อออกแหน่เพิ่นรู้สึกว่ามันล้าๆเพลียๆเนาะ นั่นล่ะ ยายมองก็เลยพาเพิ่นมาเมืองลาดเลาก่อน อันเขาก็เปิดบ่าย2โมงฮอด4ทุ่มจ้ะ แล้วก็เขาก็คิดค่าบริการคือวันละ99บาทก็ตีว่า100บาทเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยมื้อนี้เพิ่นก็มาซ้อมตัวนี้ตัวเดียวเลยจ้ะ แต่ก่อนเพิ่นก็ซ้อมอยู่หม้องข้างชุมชนเนาะ เพิ่นก็ซื้อเด้ซื้อกระสอบมาซ้อมเด้ แต่ว่า จักจั่งใดบุเพิ่นก็เซาซ้อมเพิ่นก็มาอยู่นี่ ก็ยายมองก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่า เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ก็ดีเนาะเพราะว่าก็มีสายออกกำลังกาย เขาก็มาอยู่นี่หลายคนเพื่อสิได้รีแลกซ์ได้รู้จักผู้นั้นผู้นี้ได้เปลี่ยนสถานที่ เมื่อก่อนที่ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์อยู่บ้านพ่อยายมองเนาะก็ทุกแลงเลยก็สิพากันย่างเลาะตามทุ่งทะลุ มาตามทุ่งทุ่งนาป่าเขาย่างอ้อมหลายกิโลย่างทุกมื้อเลยจ้ะ ออกกำลังกาย แล้วก็พา ตัดธงตัดท่าไปหม้องหั้นหม้องนี้ พอยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ย้ายมาอยู่บ้านยายมองก็พากันย่างออกกำลังกาย ระหว่างทุ่งนาตัดขึ้นป่าสวนทุเรียนทุกมื้อจ้ะพี่น้องบัดนี้พอเลา สอนหนังสือออนไลน์เนาะเลาก็สอนภาคเช้าตั้งแต่เช้าตี5แหน่ตี4แหน่6โมงแหน่7โมงแหน่ฮอดเที่ยงแหน่ฮอดบ่าย2โมงแหน่แล้วก็ภาคค่ำเลาก็สอนตั้งแต่6โมงฮอด3-4ทุ่มเนาะเลาก็บ่มีเวลาออกกำลังกายบ่มีเวลาย่างกับยายมองเท่าใด บัดนี้ ยายมองก็เลยบอกว่าเจ้าเอาเวลาที่เจ้าเสร็จเป็นวันหยุดน่ะไปว่ายน้ำแหน่อาทิตย์ละเทื่อ นอกนั้นก็พอมีเวลาก็ย่างแหน่ยามมื้อแลง จักเล็กจักน้อย แล้วก็มาเข้ายิมแหน่อาทิตย์ละเทื่อก็ได้ บัดนี้ก็มื้อนี้ก็เลยเป็นมื้อสันวันดี ได้มาเข้ายิมจ้ะพี่น้อง ปกติลาวก็สิออกกำลังกายอยู่เครื่องออกกำลังกายในหมู่บ้านล่ะจ้ะ ช่วงนี้ลาวก็บ่ได้ไปออกกำลังกายในหมู่บ้านเนาะ